เพิ่นเว้าง่ายตัวพี่น้อง อยากให้พี่ให้น้องนะครับผมสนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมภาคพื้นอีสานบ้านเฮามื้อนี้ความพร้อมกะอาจสิมีนะครับผม กะบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใดนะครับผมสำหรับความพร้อมอาจสิขาดตกบกพร่องไปในชุดการแสดงกะยังบ่ทันได้แล้วปานใดครับก็ถือว่าเป็นหมอลำของพี่ของน้องบ้านสาวัตถีบ้านทุ่มคือว่าเป็นหมอลำของพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับผมว่าไปล่ำไซไปล่ำไซเพิ่นก็ว่าระเบียบวาทะศิลป์หมอลำจังหวัดขอนแก่นตัวหมอลำบ้านทุ่มหมอลำบ้านสาวัตถีตัวครับผมมีอันใดกะให้ซอยบอกซอยเตือนกันได้พี่น้องเด้อก็คือจังบริษัทเนสเล่ประเทศไทยจำกัดนี่แหละครับเพิ่นก็ได้มาเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนในเฮาเป็นปีที่สองแล้วนะครับผมเจ้าของผลิตภัณฑ์คาเนชั่นอิมดีครับผมคาเนชั่นอิมดีทั้งดีทั้งอร่อยคุ้มค่าในราคาเพียงห้าบาท
แม่นละครับอ้าย ห้าบาท
ครับผมนี่น้องตั้ม ปีนี้ก็ยังมีนะครับผมสยามคูโบต้าเพิ่นเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้อีกนะครับซึ่งมื้อนี้ครับคูโบต้าชัยสิริแท็กเตอร์ขอนแก่นครับผมมีโปรโมชั่นครับผมสำหรับเกษตรกรทั่วไป รถแท็กเตอร์รุ่น แอล สามสิบหก แอล สี่สิบเจ็ด นะครับผมช่วยดาว สามหมื่น บาทฟรีดอกเบี้ยสูงสุด สามสิบหก เดือนครับมีของแจกของแถมจากทั้งร้านใส่ข้อต้องคำหนักหนึ่งบาทสำหรับรถเกียวรุ่น ดี ซี เก้าสิบห้า ใส่เงินดาวสูงสุด ห้าหมื่น บาทมีปั๊มล่มแถมครับส่วนลดในการซื้ออะไรอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องแล้วก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างพิเศษสุดนะครับเด้อจองรถในงานมื้อนี้นะครับผมเฉพาะรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด รับส่วนลดช่วยดาวอีก หนึ่งหมื่น บาทหรือทองคำหนักสองสลึงโอ้ครับน่าสนใจสำหรับเกษตรกรทั่วไปครับ
ครับผม
ครับสำหรับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ครับก็ยังอยู่ครบคือเก่าด้วยครับเด้อปีนี้ครับ
แม่นแล้วครับไม่บ่อย ยังมีครบคือเก่าครับบ่แม่นว่าเป็น พระเอกขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์ครับผม
พระเอกแม่นกับมาครับผม
นางเอกสาวเสียงน้ำอ้อยคุณหน่อยวัชรินทร์ครับ
อันนี้กับมาคือเก่าครับ
น้องแก้วสุกัญญา
ครับนุ่มบอยสิริชัยคุณเพชรราหนอมวารีคุณยิมสมฤดีคุณเล็กนิลวันครับที่ขาดบ่ได้แล้วก็ขาดบ่ได้เรื่องอีหลีนั่นก็คือสองพระเอกหนุ่มยอดกตัญญูครับผมยังมากคือเก่าครบทีมครับฉะนั้นเราเด้อพี่น้องเด้อซอยสนับสนุนแน่นะครับผมสำหรับระเบียบวาทะศิลป์ครับอ้าวน้องตั้มให้พี่ถามเนี่ยบัดนี้แต่งตัวรอๆจังสิ
แม่นแล้วครับ
น้องตั้มว่าการเป็นหมอลำนี่มันมีดีหม่องใดแน่พี่ๆน้องๆหลายคนเพิ่นอยากงูเอาเอาน้องตั้มเลยน้องตั้มว่ามีดีส่วนใดครับพิเศษสุดเลยเนี่ย
ก็หลายอย่างอยู่เด้อไอ้
ครับหลายอย่างมีเรื่องใดเจ้าประทับใจที่สุด
ไปล่ำมองใดมองใดก็มีแต่ผู้สาวงามๆเลย
มีแต่ผู้สาวงามๆโอ้ยตัวนี้ก็มักแต่ผู้สาวเนาะ
แม่นล่ะครับ เจ้ามักผู้ชายเด้อ
โอ้ยน้องเหี่ยว ก็มักแน่อยู่หลับเพิ่นกับผู้งามเนาะ ไอ้กับว่าเล่นซื่อๆนั่นละเมื่อมักผู้สาวครับปีนี้ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ครับผมมีความงามของผู้สาวทั้งสี่ภาค
แม่นล่ะครับ
เป็นการแสดงชุดบ้าฝากพี่ฝากน้องตัว
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วกะไปชมการแสดงชุดต่อไปได้เลยครับ
เชิญเลยครับ
อ่าปิดไฟซิตี้ด้วย
โอ้ลุ่มน้ำเจ้าพระยาธานีเขต ภาคกลางแคว้นแดนประเทศสยามลา เป็นศูนย์กลางราชธานีมีสืบมา นับตั้งแต่ อยุธยามหาบุรี ถึงศรีรัตนโกสินทร์ถิ่นสง่า งดงามตาทั้งวัดวังและนวลศรี สาวภาคกลางงามเลิศสมเป็นสตรี น้องนารียิ้มสยามงามพิงเผลา
ขึ้นดินแดนแคว้นประเทศเขตภาคเหนือ งดงามเหลือเมืองหมอกม่านลำธารเขา วัดวางามทาบด้วยทองผ่องเป็นเงา สลักสลาสละสล่างอย่างบรรจง งามวิจิตรด้วยโบราณสถานเก่า งามนวลเยาสาวเมืองเหนือหน้าไหลหลง งามแช่มช้อยนิ่มน้อยนาฏอนง ลืมมิลงหากได้ยนมนล้านนา
ละลงสู่ทิศทักษิณถิ่นเมืองใต้ งามวิไลด้วยฟ้าครามน้ำเย็นใส ถิ่นทะเลเสน่ห์ล้ำชื่นฉ่ำใจ แดนวัฒนธรรมศรีวิชัยแต่โบราณ เป็นถิ่นแคว้นแดนคนดีสตรีเลอ ด้วยบรรเจิดในตาคมผสมหวาน สาวเมืองใต้มีน้ำใจทุกวันกาล ใครพบผ่านก็ชื่นจิตในมิตรใจ
ข้ามขุนเขาเข้าเขตอีสานทิศ ได้ชื่นจิตด้วยเสียงแคนกังวานใส ถิ่นหมอแคนแดนหมอลำของเมืองไทย ทุกสมัยได้ขับขานสืบสานมา เมืองอีสานถิ่นฐานโบราณเก่า ถิ่นหมู่เฮาชาวพี่น้องช่วยรักษา สตรีงามทั้งน้ำใจและจัญญา งามฮีดคองสืบมา น่าภูมิใจ ณโอกาสนี้ น้องเบล ฐพนัสพลล้ำ ทายาทของคุณพ่อระเบียบวาทศิลป์ผู้สร้างสรรค์ผลงานวิจิตรการตาอีกผู้หนึ่งขอฝากพี่น้องด้วยผลงานเพลงโชว์ชุดสาวสี่ภาคครับ
สาวเมืองไทยสวยบาดใจ บาดตา เมืองนอกเมืองนา ก็ไม่ถูกตาต้อง ใจ หนุ่มเมืองไทยเราต้องรักสาวไทยภาคกลางสาวงามวิไลเหนืออีสานใต้เที่ยว ไปทุกบ้าน แอวเอื้องเมืองเหนือ งามเหลือเมื่อคราได้ไป ลำปางลำพูนเจียงใหม่ติดใจแม่สาวป่าสาง โอ้สันกำแพงแก้มแดงดังลูกมะปรางเที่ยวดอยสุเทพอ่างขางพบนางสาวเผ่าโมเซอ พะเยาเจียงไฮ้แม่สายก็งามเลิศเลอดอยแม่ฟ้าหลวงนี่เออละเมอถึงอยู่ไม่วาง โอโอเมืองใต้สาวไทยกึ่งอิสลามแม่เอ๋ยช่างงามสวยคมน่ารักกว่าใคร กรมหลวงชุมพรขอพรให้จิตแผ่มใส สุราษฎร์บาดใจได้ชิมหอยใหญ่รสดี สาวนครพัทลุงและปัตตานีสตูลโสภียะลานราธิวาสหาดสมิลาสงขลาเดมีมนต์คลัง โอโอเมืองตรังไรจางหมูดังรสชาติกระบี่พังงา อุรามันว่าจะขาดระนองนงนาดภูเก็ตดุดเม็ดโบงงาม ขอบคุณครับ เที่ยวแคว้นแดนอีสานน้องน้องคานละโซภาหน้าชมเบิ่งสาวโคราชตาคมฮักชื่นชมละสาวเมืองขอนแก่นไปฟังเสียงแคนละถึงถิ่นดอกคูณสาวลำน้ำมูลช่างสวยบ้าใจ ขอบคุณครับ สกลอุบลอุดรคนตางอละท่าบ่อน้องคายไปเที่ยวงานไหลเรือไฟพบคนใจที่นครพนมคนตาได้ชมละสาวแดนอีสานสี่ภาคน้องคลานน้องนางช้าง งาม ชะ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือรอยยิ้มและรางวัลน้ำใจที่มอบให้ก็ต้องเบลทางด้านหน้าเวทีครับผมขอบคุณแม่บัตรน้ำเด้อ <laughs> มาแต่ชัยภูมิพุ่น <laughs> ครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงสุขุสุคนทุกๆท่านครับคุณแม่จากไกลจากไกลแม่น้อยจากชุมแพแม่น้อยจากสุรินทร์และก็แม่บัตรจากชัยภูมิเด้อ เออเอ้ยบ่เหมือดดอกมือนี่ลายโพด <laughs> ครับผมมือนี้ก็เป็นมือเปิดวงของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ครับผมเป็นมือแรกนะครับผิดพลาดประการใดสิบนิ้วของกับผมน้องเบลทัปนัทพลลำขอน้อมรับขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผมแต่ถ้าเกิดยังมีสิ่งดีหลงเหลืออยู่ก็ขอมอบสิ่งดีนี้เป็นของขวัญสำหรับแฟนคลับแฟนเพลงสุขุสุคนนะครับผมที่มานั่งเบิ่งหนังชมการแสดงของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ในค่ำคืนนี้ครับผมขอเสียงคนมักมวนหน่อยแล้ว กะสีแมนตัวเนาะเขาบ่มักมวนคือสิบ่มาดอก
เซ่อเซ่อเซ่อซ่าเด้อเด้อดาดา ว่าบัดเอื้อนว่าหันหันไปน้ำกับบ่ท่าน
โอ้ย มันกูกำลังดีเนาะ
เอาเป็นหยังล่ะ
เอาเมื่อกี้ยามมาสิกำลังดีแท้
อ้าวกู กินข้าวในชั้นอิ่มดีมันก็กำลังดีตัว
เฮ้ยกินบ่กินแค่ละเสียบาสันแค่ละคุ
อ่ะเดี๋ยวก่อนครับ
เฮ้ย
<laughs> สวัสดีครับคุณ
ค่ะ
เดี๋ยว
แม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อโอ้มาใส่เสื้อเหลืองเสื้อแดงงามแต่เล่นกีฬาสีบ่
ค่ะ บ่ค่ะเล่นเกมนี่แหละค่ะ
ไว้
เอาส่งจมให้กันสิไปใส่เนาะครับนี่
อันฉันว่าเสียไปซอยงานแต่งเพิ่นสันดอกค่ะ
ไปช่วยงานแต่ง
ซอยงานแต่ง
ค่ะมือบ้านจะไปกลางเต้นให้เพิ่นแล้ว
โอ้
มือนี้เลยว่าสิไปขาคุ้ยสันดอก
จะไว้
โอ้
ไม่ต้องไปขา
เอาถุงปุ๋ยมานำ
โอ้
จีนสันตอนไหนไงก็สิจัดใส่ถุงปุ๋ยนี่ล่ะ
เออ นี่คืออุปกรณ์การการหากิน
ค่ะ
อุปกรณ์การหากิน
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ถ่ายนี่แป๊บนึง
เออ
จะฝ่าไปใส่เด้อ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อน
โอ้
ขอบคุณครับ
คนมาหลายเสียเป็นแต่คืออยู่แง่กันปานนี่เนาะ
ขอบคุณครับ แป๊บนึงนะครับเด้อ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกกับคุณแม่ก่อน เราส่งฝ่าวสันดอก
ค่ะเฝ้าอยู่ค่ะเฝ้าเติบอยู่ค่ะ
เออ
อันนี้เอาไปยังครับเนี่ย
เอาไปใส่ซีนสัน
เอาไปใส่ซีนสัน
โอ้
ค่ะ
ไปใส่ปลาถุงปุ๋ยตัวนี้
โอ้ย ค่ะถุงปุ๋ยค่ะค่ะราคามือนี้เดินทางด้วยคู่โบต้าค่ะ
คู่โบต้าขี่คู่โบต้ามา
ค่ะ ค่ะกี่คู่
ว่าดี
ออกจากบ้านจากโมงครับ
โบต้ามา แต่เมื่อเช้าละจอดไปคุ้มป้าหมอพุ่นเด้
แต่เมื่อเช้าหอดจากโมงครับ
ถึง
จากเจอบ่ได้ย่ามมื้อเช้าตอนบ่าย
เฮ้ย กูถึงสองทุ่ม
สองทุ่ม
เออถึงสองทุ่มเมื่อกี้นี่
คุณแม่เอาไปห่อลายปนีใส่ซ่องลายปันใดครับเนี่ย
อันใส่ซ่องก็คิดว่าคันได้เต็มคันได้สิ้นเต็มถุงปุ๋ยเนี่ยก็สิใส่จักประมาณจักคิดว่าจักหกพันสนอก
จัก จะโอ้โหป่า
ป้าดหกพันกับเครื่องหมื่น
ค่ะ
ใส่ลาย
แต่ว่าคันมีผ้าไหมเครื่องสมออกสมมาคันได้ผ้าไหมเต็มถุงปุ๋ยเนี่ยก็สิคิดว่าสิ
ชิด
ผูกแขนจักหกพันสนอก
จะโอ้โห
โอ้ป้าดหมื่นสองเป็นหมื่นสองโอ้จะพาขับหนึ่งบุตรนี่อันคิดว่านี่สิใส่วะครับนี่
ป่า
บ่ใส่ค่ะ
ว่า
โอ้ยมึงพูดทำไมมึงไม่ใส่
คือซื้อ
อัน โทษต่อค่ะ
ครับ
มันมัน
โอ้เสียงหยัง <laughs> ตื่นเหมือน
ผู้ใดมาถอดไข่น้ำมูนี่
โอ้ย
อันแม่นพี่เบลบ่คะเนี่ย
โอ้ยอย่าสับพี่ถอดแต่แม่ผมก็บ่เท่าซ้ำเจ้า
โอ้ย มึงจะว่าพี่ถอดมึงดูหามึงดู
อันน้องอ่อนลูกของอันพี่เอ๊ะพักดีนะบ่ค่ะ
ครับผม
หัวหน้าหัวหน้า
ทางคว่ำไปบอกพี่เอ๊ะแน่เด้อ
โอ
ครับฟังสัง้วาจังใดครับ
แม่มีเมียแล้ว
โอ้ย
เอ้า ฝ้าวตัวละที่ไปแต่งงานสิค่ะ
เป้า
เออ
เอ้า
เสียงคนแห่มาละที่
อัน เห็นกูสู้กูสู้อยู่ทางพุ่นว่ามันคันหมากติ
ไปต้อน ค่ะที่ไปต้อนรับเพิ่นกันเด้อ
เดี๋ยวไปต้อนรับขันหมากกัน
อุ้ยเงินผู้ใดนี่
เงินไปเป้า
เฮ้ย
ก็ที่ยืมนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรอรับอยู่ตรงนี้นะ โอ้มาไม่ผิดงานแล้วเฮ้ย
เสียงคันหมากเป็นตะมวนแท้
อ้าวเฮ้ย
ไปรัดเลยแม่รัดเลยขันหมากมาแล้ว
มาทางนี้
โอ้ยส่งหัวแท้บุ จะบ้าเป็น